สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ อันนี้เป็น ชาหญ้าหวานสเตเวียของโครงการหลวงนะ Royal Project โครงการหลวงก็ ตัวนี้ จะเป็นสารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นอินซูลินจากธรรมชาติล้วนๆนะ ผมก็กำลังทดลองอยู่ว่า ไม่ใช่ทดลองสิจะเอามาชงกับกาแฟครับ ปกติที่ผมใช้มันจะเป็นน้ำนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นใบ ก็เลยต้องมาดูว่าจะต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะกับการชงกาแฟ ก็ แก้วประมาณนี้นะ ผมใช้ชงครึ่งแก้ว 2 แก้ว เป็น 2 แก้ว ก็ใส่น้ำเต็ม1 แก้วอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปในแก้ว Starbucks แบบนี้ แล้วก็ใส่ เอาน้ำร้อนนะ น้ำร้อนใส่เข้าไป แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยใส่เข้าไป ตอนนี้ผมลองอยู่ที่ 1 กำมือเล็กๆแบบนี้ ก็รู้สึกว่ามันจะหวานน้อยไปนิดนึง ก็จะใช้ประมาณ 2 กำมือนะ ลองค่อยๆแต่งดูว่า ความหวานมันเหมาะสมสำหรับการชงกาแฟไหมนะครับ ซึ่งผมใช้วิธีชงกาแฟกับนมแอนลีนนะ แต่ตามทฤษฎีแล้วเนี่ย กาแฟกับนมมันไม่ค่อยเข้ากันนะ มันจะทำให้ไปบล็อกการดูดซึมนมครับ แต่ก็ดีกว่าที่จะไปกินครีมเทียม เพราะครีมเทียมเนี่ยมันจะเป็นพวกไขมันทรานส์ทั้งนั้นเลยนะ ก็ไม่แนะนำให้กิน ก็ อย่างน้อยก็ใครที่ติดครีมเทียมก็มาชงนมแทนละกัน แต่ว่า ใช้นมหวานได้ไหม ก็ไม่แนะนำอีกเนาะ เพราะว่า มันเป็นน้ำตาลนะ ก็ ใช้นมจืดก็ได้ แต่ว่า ผมว่ามันท้องเสียง่ายนะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่กินนมแอนลีนนี่ท้องจะเสียน้อยกว่านะ ก็ ลองดูครับว่าใครที่สนใจดื่มชา เอ้ย ดื่มชาที่ไหนล่ะ ดื่มกาแฟนะ แต่ว่ายังติดหวานเหมือนผมเนี่ย ก็ลองใช้หญ้าหวานของโครงการหลวงดู สำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลูกนะ ผมก็จะเริ่มปลูกละ แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ ใบของหญ้าหวานเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบ น้ำให้โดนเท่าไหร่ ใบเขาจะเน่าเสียนะ ก็ต้องจะใช้สายน้ำหยดครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะปลูกได้นะ แต่ว่าผมจะต้องไปสร้าง แท้งที่มีความสูงประมาณตามทฤษฎีที่เขาแนะนำคือของทฤษฎีของพวกกลุ่มนักวิชาการนะครับ ก็จะประมาณ 1 เมตรครึ่งขึ้นไปนะ ผมต้องทำฐานแบบนั้น แล้วก็มีบันไดขึ้นไปด้วย ซึ่งจะต้องทำการเชื่อมเหล็กครับ ก็ ถังผมมีแล้วนะ ก็ ต้องทำแบบนั้นอะ ต้องใช้เงินอีกแล้ว <laughs> ก็คิดเอาไว้ก่อน ก็ ใช้สายน้ำหยด ซึ่ง ไม่ต้องใช้พวกแมคคานิก พวกปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับ จะดีกว่า เพราะว่าผมเคยใช้ปั๊มแล้วนะ มันมีปัญหาว่าปั๊มมันเสียง่าย แล้วก็พยายามใช้อะไรที่ไม่ใช้ไฟฟ้าจะดีกว่าครับ โอเค สวัสดีครับ